สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้าอยู่ในพระคัมภีร์ปัญญาจารย์บทที่แปดข้อที่หนึ่งนะครับผมให้หัวข้อว่าสติปัญญาทำให้ใบหน้าผ่องใสในพระคัมภีร์ปัญญาจารย์บทแปดข้อหนึ่งบอกว่าใครผู้ใดจะเหมือนนักปราชญ์หรือใครเล่าจะอธิบายอะไรๆก็ได้สติปัญญาของมนุษย์ทำให้ใบหน้าของเขาผ่องใสและใบหน้าของเขาที่แข็งกระด้างก็เปลี่ยนไปเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่าปัญญานั้นช่วยให้ใบหน้าของคนนั้นผ่องใสได้เราได้ข้อคิดอะไรจากพระคัมภีร์ตอนนี้ครับสิ่งแรกที่เราได้ข้อคิดก็คือปัญญานั้นทำให้คนเราสดใสจากภายในแน่นอนครับบางคนอาจจะมีปัญญาเยอะแยะนะครับเรียนนั่นเรียนนี่เรียนนู่นมากมายแต่เต็มไปด้วยความทุกข์ครับคำว่าปัญญาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการที่เราเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆนะครับแต่ปัญญาในที่นี้หมายถึงเราเข้าใจถึงชีวิตเมื่อเราเข้าใจถึงชีวิตว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรมันก็จะส่งผลกับตัวของเราครับเราก็จะไม่ไปติดยึดอะไรกับมันมันก็จะทำให้เราไม่ต้องทุกข์ใจมันจะเริ่มต้นสดใสจากภายในของเราพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าใบหน้าที่แข็งกระด้างก็เปลี่ยนไปหมายความว่ายังไงครับอะไรทำให้ใบหน้าของคนแข็งกระด้างใบหน้าแข็งกระด้างไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้ใช้ครีมนวดให้มันนิ่มๆนะครับแต่แข็งกระด้างนั้นหมายถึงใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหยิ่งยโสอวดเก่งไม่ใส่ใจคนอื่นใส่ใจเฉพาะตัวเองปล่อยทุกอย่างไปตามอารมณ์ของตัวเองปล่อยให้ความคิดแง่ลบปกครองใจของตัวเราแล้วมันจะส่งผลยังไงครับทำให้เรานั้นมีความเศร้ามีความวิตกกังวลมีความกลัวมีความบ้าๆบอๆเกิดขึ้นในชีวิตของเรานั่นเพราะว่าใจของเราไม่สดใสแต่เมื่อคนเราใจสดใสนั้นพระคัมภีร์ Ecclesiastes บทที่สิบเอ็ดข้อที่สิบเก้านะครับพระคัมภีร์บอกว่าเราจะให้จิตใจเดียวแก่เขาเราจะบรรจุจิตวิญญาณใหม่ไว้ให้เขาเราจะนำใจหินออกไปเสียจากเนื้อของเขาและจะให้ใจเนื้อแก่เขาซึ่งหมายถึงว่าปัญญาจะทำให้ใจภายในนั้นสดชื่นเมื่อใจภายในสดชื่นใบหน้าก็จะผ่องใสอันที่สองครับสดใสจากภายในนะฮะมันก็ทำให้ใบหน้านั้นผ่องใสอันแรกผมบอกว่าปัญญาทำให้สดใสจากภายในและอันที่สองก็คือความสดใสจากภายในก็ทำให้ใบหน้าผ่องใสแน่นอนครับว่าเขาบอกว่าหน้าตาของคนเราเนี่ยนะครับมันต้องออกมาจากใจดังนั้นเองเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่สีหน้าที่ไม่แข็งกระด้างเท่านั้นเองแต่ใบหน้ายังผ่องใสคำว่าผ่องใสในที่นี้เนี่ยนะครับนอกจากจะแปลถึงความสุขแล้วผมนึกถึงภาพภาพหนึ่งครับที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์อพยพบทที่สามสิบสี่ข้อยี่สิบเก้าเนี่ยนะครับตอนนั้นโมเสสได้ขึ้นไปหาพระเจ้าบนภูเขาซีนายสี่สิบวันพระคัมภีร์ได้บันทึกอย่างนี้นะครับบอกว่าอยู่มาเมื่อโมเสสได้ลงมาจากภูเขาซีนายถือแผ่นโอวาทสองแผ่นมาด้วยเวลาที่ลงมาจากภูเขานั้นโมเสสก็ไม่ทราบว่าผิวหน้าของตนเองทอแสงเนื่องด้วยพระเจ้าสนทนากับท่านพอโมเสสได้ใช้เวลากับพระเจ้ามองดูพระเจ้ามากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือชีวิตของโมเสสรับการเปลี่ยนแปลงใบหน้าของเขาสดใสจนเขาไม่รู้ตัวเองสดใสขนาดไหนและผมเชื่อว่าคนที่ใส่ใจต่อพระวจนะของพระเจ้าใส่ใจในการติดตามพระเจ้าเมื่อคนอื่นทักทายเราว่าใบหน้าสดใสเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากภายในและผมเชื่อแน่นอนว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เราเองนั้นมองดูพระเจ้าตลอดเวลาปัญญาซึ่งเราค้นพบว่าตัวเราเองเป็นใครค้นพบว่าตัวเองมีความจำกัดยังไงและค้นพบว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เพียงไรมันจะทำให้ใจของเรานั้นสดใส และกลายเป็นพระพรอยู่เสมอ พระคัมภีร์ในยากอบก็ได้กล่าวกับเราแบบนี้นะครับว่าปัญญาจากเบื้องบนนั้นบริสุทธิ์เป็นประการแรก แล้วจึงเป็นความสงบสุภาพว่าง่าย เปี่ยมด้วยความเมตตาผลดีไม่ลำเอียงไม่น่าซื่อใจคด นั่นคือปัญญาที่เป็นมาจากพระเจ้า มันจะมีความผ่องใสออกมาเต็มไปด้วยความรักความกรุณาต่อผู้อื่น ขอพระเจ้าอวยพรให้ใบหน้าของเราผ่องใสอยู่เสมอนะครับ แม้จะไม่ได้ใช้ออยล์ออฟบูรานก็ตาม